สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะ คลิปนี้เราจะมาหาหลักสิบหลักหน่วยบนกันนะคะงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกสาม ค่ะ สูตรนี้ถึงแม้มันจะเพิ่งเข้ามาสามงวดนะคะเพิ่งเข้ามาสามงวดแต่เลขเด่นของเราสี่ตัวมาครบสิบหน่วยนะคะสี่ตัวมาครบสิบหน่วยเรามาลองลุ้นกันว่าวันที่ สิบหก สิงหาคม หกสาม มันจะยังคงเข้าดียังจะเดินต่อได้ไหมจะครบสิบหน่วย เหมือนเดิมหรือเปล่านะคะถ้ามันยังเดินดีได้แสดงว่ามันก็จะเข้าสู่งวดที่สี่แล้วนะคะสูตรนี้เป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะเราก็ไม่การันตีว่ามันจะถูกหรือมันจะผิดถ้าสมมติว่าสูตรนี้มันเข้าโอกาสที่จะมาหลักสิบก็ได้หลักหน่วยก็ได้หรือจะมาทั้งสองหลักก็ได้นะคะเรามาดูกันค่ะว่าสูตรนี้มันได้มาอย่างไรนะคะ สูตรของเราง่ายมากค่ะเราใช้หลักหน่วยบนนะคะบวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่สองนะคะก็ เป็น เจ็ดนะคะ บวก หก บวก สองนะคะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เจ็ดบวกหกได้สิบสามบวกสองได้สิบห้าเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือห้ามาวางไว้นะคะ หลังจากนั้นเราจะหาเลขเด่นตัวที่ สอง สาม สี่ก็คือบวกไป ทีละหนึ่งนะคะก็เป็น ห้าแล้วก็หก แล้วก็เจ็ด แล้วก็แปดอย่างนี้นะคะเราได้เลขเด่นแล้วก็คือห้า หก เจ็ด แปดนะคะห้า หก เจ็ด แปดว่า จะมาตัวไหนจะมาในหลักหน่วยหลักสิบบนนะคะปรากฏว่าเลขที่ออกก็คือสอง ห้า แปดซึ่งตัวที่มาก็คือ ห้า มาในหลักสิบ แปด มาในหลักหน่วยเห็นไหมคะมาครบสิบหน่วยนะคะงวดแรกนะคะงวดแรกมาครบสิบหน่วยต่อไปงวดที่สองนะคะงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสามนะคะหลักหน่วยบนคือแปดนะคะหลักหน่วยบนคือแปด บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งคือสอง แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่สองคือห้า แปดบวกสองได้สิบบวกห้าได้สิบห้าเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือห้ามาวางไว้ตรงนี้นะคะ ต่อไปหาเลขเด่นตัวที่สองก็คือบวกค่าคงที่หนึ่ง ห้าบวกหนึ่งได้หก หาเลขเด่นตัวที่สามบวกค่าคงที่อีกหนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ด หาเลขเด่นตัวที่สี่ก็บวกอีกหนึ่งก็เป็นแปดนะคะเจ็ดบวกหนึ่งได้แปด ก็จะได้ห้า หก เจ็ด แปดนะคะห้า หก เจ็ด แปดคือเลขเด่น บนนะคะมาได้ทั้งสิบและหน่วยนะคะเราก็ไปดูว่าวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสามเลขที่ออกก็คือสอง แปด หก ซึ่งตัวที่เราคำนวณได้มีอะไรบ้างนะคะมีแปดมาในหลักสิบนะคะ หก มาในหลักหน่วย ถูกงวดที่สองแล้วนะคะมาครบสิบหน่วยนะคะมาครบสิบหน่วยต่อไปงวดที่สามงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสามที่เพิ่งออกไปนะคะก็ใช้หลักหน่วยบนก็คือหกค่ะหกบวกด้วยหลักหน่วยของ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือศูนย์ แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัว หน้าครั้งที่สองก็คือสาม ได้มาแล้วนะคะก็หกบวกศูนย์ ได้หก หกบวกสามได้เก้าเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือเก้า เก้ามีตัวเดียวก็คือหลักหน่วยนะคะ ต่อไปเราจะหาเลขเด่นอีก สามตัวก็คือบวกค่าคงที่ ทีละหนึ่งนะคะไปอีก สามครั้งนะคะเก้าบวกหนึ่งได้สิบเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือศูนย์นะคะ ศูนย์บวกหนึ่งได้เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่ากับสอง อ่าได้มาแล้วนะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองคือ เลขเด่น บนนะคะเด่นสิบหน่วยบนนะคะอาจจะมาทั้งสิบทั้งหน่วยหรืออาจจะมาหน่วยหรือสิบอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสามปรากฏว่าเลขที่ออกก็คือสามเก้าหนึ่ง ห้า เก้ามาในหลักสิบนะคะ หนึ่งมาในหลักหน่วย ถูกสามงวดนะคะจากสถิติ ถูกสามงวดถึงแม้ว่ามันอาจจะเพิ่งได้สถิติเพียงแค่สามงวด แล้ว งวดที่สี่มันจะเดินต่อได้ไหมเรามาดูกันค่ะว่ามันจะไปต่อได้หรือไม่นะคะ หลักหน่วยบนคือหนึ่ง บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือหนึ่ง แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่สองก็คือห้า ผลลัพธ์ที่ได้หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกห้าได้เจ็ดเอาเจ็ดมาวาง เลขเด่นตัวแรกนะคะ ต่อไปเราจะหาเลขเด่นตัวที่สองบวกค่าคงที่หนึ่งค่ะ เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด หาเลขเด่นตัวที่สามบวกค่าคงที่อีกหนึ่งนะคะแปดบวกหนึ่งได้เก้า หาเลขเด่นตัวที่สามที่สี่นะคะบวกค่าคงที่หนึ่ง เก้าบวกหนึ่งได้สิบเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือศูนย์ เลขเด่นเราได้ครบสี่ตัวแล้วนะคะเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะคะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์คือเลขเด่นบนนะคะ เด่นสิบหน่วยบนของงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกสามนะคะสูตรนี้จะเดินต่อไปถึงงวดที่สี่ไหม ไม่มีใครตอบได้ดิฉันก็ไม่การันตีว่ามันจะถูกนะคะเพราะว่านี่เป็นเพียงแค่สูตรเท่านั้นนะคะเป็นเพียงแค่สูตรทางคณิตศาสตร์ที่เรานำรางวัลที่เคยออกมาแล้วมาเข้าสูตรคำนวณให้ดูเท่านั้นนะคะจากสูตรนี้ สามงวดมันเข้ามาสิบหน่วยครบนะคะสิบหน่วยครบเลขเด่น สี่ตัวมาครบสองตัวสิบหน่วยนะคะลองดูว่าวันที่สิบหกสิงหาคมหกสามสูตรนี้จะไปต่อได้ไหมมันจะเข้าถึง สี่งวดหรือไม่นะคะ มันจะเป็น สิบหน่วยครบอีกไหม จะเป็น แปดเจ็ด แปดเก้า แปดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ หรืออาจจะเป็น เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า เป็นไปได้ไหมนะคะ ความเป็นไปได้ของสูตรนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไป ถ้ามีสูตรใหม่ๆ สูตรดีๆเด่นๆ จะได้นำเสนอให้เพื่อนดูนะคะ ถ้าไม่ได้กดกระดิ่งไว้ถึงแม้จะลงไว้หลายคลิป แต่เพื่อนก็จะหามันไม่เจอนะคะ เพราะว่ามีหลายท่านที่ถามว่าสูตรหลักหน่วยลงหรือยัง สูตรหลักสิบลงหรือยัง สูตรหลักร้อยลงหรือยังนะคะ สูตรชนหรือลงหรือยัง บางครั้งก็ลงให้นานแล้วแต่ไม่เห็นเพราะไม่ได้กดกระดิ่งไว้นะคะ ถ้ากดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนก็จะได้เห็นว่ามัน เข้าแล้วสูตรได้เข้าไปแล้วนะคะ สูตรได้ลงให้แล้วนะคะ เพื่อนก็จะได้ไม่พลาดในคลิปที่เพื่อนต้องการอยากดูสูตรที่เพื่อนอยากดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ ใช้ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็กดผ่านได้นะคะ หรือไว้หรือว่าดูไว้เป็นแนวทางนะคะ เพื่อว่าสูตรทุกสูตรมีโอกาสหลุดและมีโอกาสที่จะไปต่อได้เสมอนะคะ อย่าไปยึดติดกับสูตรใดสูตรหนึ่ง เพราะ เราก็ไม่มีใครทราบได้เหมือนกันว่าสูตรมันจะไปต่อได้ไกลแค่ไหนนะคะ บางครั้งมันสูตรมันอาจจะเพิ่ง เพิ่งเพิ่งเพิ่งเริ่มต้นแล้วมันอาจจะไปต่อได้ หรือบางครั้งสูตรมันมาจนถึงสุดทางแล้วมันไปต่อไม่ได้ก็มันหลุดไปนะคะ สูตร ก็มีหลายคนมาถามว่าสูตรงวดก่อนไม่เห็นเข้าเลยอะไรเงี้ย ก็ดิฉันก็ไม่ได้การันตีตั้งแต่แรกว่ามันจะเข้านะคะ มีโอกาสที่จะหลุด มีโอกาสที่จะเข้าได้เท่าๆกัน ก็นำมาให้ท่านดูเท่านั้นนะคะ เป็นแนวทางนะคะ ถ้าท่าน ดูแล้วไปคาดหวังว่ามันจะต้องถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น ดิฉันบอกเลยนะคะว่าอย่าไปคาดหวังกับมันนะคะ เพราะว่านี่เป็นแนวทางเท่านั้น ถ้าเราชอบเราก็เลือก ถ้าไม่ไม่ชอบเราก็ดูไว้เฉยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่า จะเป็นแนวทางให้เพื่อนได้ แล้วก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ